ทุกครั้งที่มีการเคลื่อนตัวแห่งมวลพลังงานนี้เกิดความคิดนึกอารมณ์อาการรู้ขึ้นมาอยู่ตลอดเวลานี้ มันจะแผ่เป็นพลังงานคลื่นไฟฟ้าสนามแม่เหล็กคลื่นมวลพลังงานที่แผ่ออกไปเหนี่ยวนำเกาะเกี่ยวกับสิ่งต่างๆแล้วก็ผูกมัดเป็นการให้ค่าขึ้นมาว่าอันนี้คือเรารักเขา อาการรักก็คือขั้วบวกกับขั้วลบที่มันเกิดขึ้นไฟฟ้าสนามแม่เหล็กเป็นเหนี่ยวนำวัตถุธาตุนั้นให้มา เกาะมาเกี่ยวมาติดมายึด พอมันเกาะเกี่ยวติดยึดมันก็ออกจากมวลพลังงานนั้นไม่ได้ พวกเราเรียกตรงนี้ว่าความรัก แม้แต่ความเกลียดก็เป็นมวลพลังงานที่ก่อยึดเช่นกัน พวกเราแผ่มวลพลังงานเหล่านี้แหละออกไปจากธาตุต้นกำเนิดอยู่ตลอดเวลายิ่งปรุงแต่งเท่าไหร่ยิ่งมีมวลพลังงานเหล่านี้แผ่ออกไปมากเท่านั้น พวกเราเรียกสิ่งนี้ว่าความรักความเกลียด รักมากก็ยึดมากเกลียดมากก็ยึด นั่นแหละคือขั้วสนามแม่เหล็กที่มันยึดกันอยู่เหนี่ยวนำติดกันอยู่อย่างนั้นแหละ พวกเราถึงทิ้งความรักไม่ได้ทิ้งความดีก็ไม่ได้ความดีก็เป็นมวลพลังงาน ความชั่วก็เป็นมวลพลังงานที่พวกเราติด เขาเรียกว่าความยึดมั่นถือมั่นอาการนี้มันไม่ได้แก้ด้วยการที่พวกเราจะมาปล่อยวางได้ด้วยร่างกาย